สวัสดีครับโลโบ้ภูเก็ตไฟท์คลับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมอยู่ที่
ส่วนภูเก็ตไฟท์คลับ
อยู่ที่ภูเก็ตเลย ใครเป็นเทรนเนอร์คู่ซ้อมคู่ซ้อม
ใช่ครับ So, um, ปีเลียว
แล้วก็พวกที่ที่ภูเก็ตใช่ไหมพวกนักมวย
ส่งกับเลียว ใช่ครับใช่
แล้วอย่างไฟต์นี้เจอกับแลมโบ้
อ่า
เคยเจอกันไหม
ไม่ไม่ชอบ
เป็นไฟต์แรกเลย
ใช่
แล้วรู้ไหมเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ไม่ไม่ไม่รู้
ไม่ได้ดูเลยแต่วันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ใช่ครับ อะไรวะ
เราจะเจอเขาเนี่ย เราวางเกมยังไง
แค่นี้นะ
เต็มที่
ใช่เต็มที่เต็มที่ใช่
อืม ไฟต์นี้มีอะไรพิเศษบ้างหมัดเท้าเข่าศอก ครบเครื่อง
ใช่
ครบเครื่อง
ปีหน้าไม่
เออ ไม่เป็นไร โอเค
ไม่
อ่ะ งั้น
ภาษาไทยไม่ได้นะ
speak นี่นะชวนชวนเชิญชวนแฟน คลับ
I I hope someone cheer for me tomorrow. Let's have a good fight uh, today. I will do my best. I'm one hundred percent. Thank you everyone.
โอเค ขอบคุณครับ โอเค